ສະບາຍดี สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องสุขุสุคนเนาะมื้อนี้มาพบกับมาลัยอีกแล้วในช่อง MalaiChannel เนาะมื้อนี้ไลจะพามากินเมนูแก้ง่วงนอนนั่นก็คือเมนูมักส้มเนาะมีอีหยังแด่มีมักม่วงเนาะมีเอ่อมะขามดอง มีตะลินปิง แล้วก็มีมะกะทันเนาะแล้วก็มีหวานพร้อมเด้อตบท้ายเนาะคือมักแตงโมเนาะกินส้มแล้วก็ต้องกินหวานเนาะอืมแล้วก็พร้อมกับน้ำจิ้มนี่น้ำจิ้มน้ำแจ่วปลาแดกแซ่บๆหอมๆคือเก่าเนาะใส่ข้าวคั่วหลายๆเนาะมามื้อนี้เรามาเริ่มกินกันเลย หมากม่วง อืม ชื่นตากับบ้านเลย อืม ส้มแก้ว มา มา อบ กับบรรยากาศอยู่หลังบ้านคือเก่าเนาะ อืม มากนี้นะพี่น้องกัดปุ๊บน้ำลายแตกปั๊บเลยล่ะ มา อืม อ่า ความส้มบ่ให้เว้าเลย ส้มคูณร้อย ส้มคักส้มแน่ กัดไปเด้อ กัดคำหนึ่งน้ำลายแตกจวดเลยแล้วเนาะ หมากนี้มันส้มคักส้มแน่ ไป ซื่นซื่นกับบ้าน มะขามดอง อืม มะขามดองนี่ก็แซ่บจ้ะ มะขามดองนี่มันจะน้อยๆเนาะมันจะมีแก่นหลาย แต่มันก็แซ่บ อืม ซื่นกับบ้านแล้วพี่น้อง มากินมะกะทันเนี่ยบัดนี้ มะกะทันกรอบๆอมเปรี้ยวอมหวาน มะม่วง อืม น้ำจิ้ม บ้าจะมันเข้ากันพี่น้อง กินมักส้มยามมื้อสวยนี้ แก้เหงานอนได้ดีครับ อืม มากนี่นะ จะให้ลอง โอ้ยส้ม ถ้าให้คะแนนสิบนี้มากนี่ให้เต็มสิบเพราะมันส้มคัก เฮ้ย แต่มันส้มแบบ แบบแซ่บๆจังได๋พี่น้อง มันกัดแล้วแบบน้ำมันเต็มแบบ เวลากัดเนาะเรากัดแล้วแบบน้ำส้มมันแตกเต็มปากอะนะ <laughs> ส้ม ไม่เสียบเข้าไป แล้วก็คุยจั่งซี้โลด อืม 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 แซ่บ ส้มคักส้มแน่ คำใหญ่ๆเลย อืมโอ้ยมะขามดอง พี่น้อง บ่ไหวกินหวานใส่ก่อนส้มหัวอืมยังไข่แดงอืมส่วนอยากนอนละ หมกม่วงเบิ่งน้ำแจ่วพี่น้องปลาความส้ม ความส้มขึ้นดังเลยอ่าแตงโมเบิ่งหมกม่วงน่าบอกไง <laughs> ซ้ำหน้าอะไรเลยนะหน่วยละครึ่งกิโลใหญ่คักใหญ่แน่เฮ้ยเอามา อันนี้จากบ้านมา <coughs> เบิ่งดูพี่น้อง อืม อ้ายส้ม อืม คันจัดอันดับความส้มหลายแห่นี้ส้มที่สุด รองลงมาก็คือนี่ รองลงมาก็คือนี่ แล้วก็นี่ มานี่ สุดยอด เห็นเขาจะเอาไปใส่อัน ต้มไก่บ่เอาไปใส่ต้มไก่ก็แซ่บได้มากนี่นะมักกันตะลิงปิงนี่นะ เอาไปใส่ก้อยปลาก้อยหยังก็แซ่บได้แซ่บไปอีกแบบ แต่คันเอามากินสดๆนี่ ความส้มนี่บ่ให้เว้าเลย ส้มคักส้มแน่ กินแตงโมจ้ำแจ่ว อืมก็แปลกๆ มะม่วงอีกแล้ว ยั่วๆจ้ามาเด้อ กินส้มแล้วก็กินหวานต่อ ดับความส้ม กินแตงโมต่อพี่น้องเป็นส้มโพดแซ่บคักแซ่บเนี่ยแก้ง่วงนอนเลยเนาะอ่ามื้อนี้ก็ส่ำนี้เนาะแก้ง่วงนอนขนาดเลยเนาะมักส้มเบิ่งดูส้มคักส้มแน่ส้มแท้ส้มหวานเนาะจังใดทุกคนไลก็ขอขอบใจทุกคนเนาะที่ให้เกียรติรับชมคลิปวิดีโอของไลจนจบคลิปเนาะมาฮอดนี้เนาะไลก็ขอฝากช่อง MalaiChannel เด้อเนาะอ่าฝากให้ทุกคนช่วยมากดไลค์กดติดตามให้กำลังใจไลเด้อเนาะไลก็ยังเป็นทุกยูทูบเบอร์คนใหม่เนาะการนำเสนอคลิปการเฮ็ดคลิปออกมาการ present คลิปออกมาอาจจะยังบ่ดีอาจจะยังบ่เนียนอาจจะยังบ่เป๊ะเนาะทุกคนก็สามารถ inbox สามารถมาอ่าออกความคิดความเห็นบอกให้ไลว่าเออต้องปรับปรุงจุดนี้เด้อเนาะไลก็สิพยายามเอาจุดนั้นเนาะมาแก้ไขให้มันดีขึ้นกว่าเก่าเนาะสำหรับมื้อนี้ขอขอบใจหลายๆเนาะไลก็ลากันไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าเนาะบ๊ายบาย.